สวัสดีครับ อยู่กับ pc Building Simulator Part สาม นะครับ หรือว่าช่างคอมสร้างตัวหรือว่าสร้างหนี้ก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันเท่าไหร่ โอเค ต่อเนื่องจาก part ที่แล้วโดยทันทีนะฮะ สั่งเราสั่งของมาเรียบร้อย มี ยู เอส บี ใหม่มานะหนึ่งอัน มีแรม มี ซี พี ยู นะฮะ รับงานแรกก่อนเลยแล้วกัน เอาสองเครื่องมาวางตรงนี้ เช็คนะฮะ เช็คเลย remove virus ไม่ต้องปัดเป่า ผมคิดว่านะ น่าจะสแกนไวรัสไปเลย เสียเวลานะฮะ อีคอมนี่ออกมาแล้ว เครื่องนี้อัปเกรด ซี พี ยู นะ ผมว่า part นี้ผมต้องซื้อไอ้ Quick Screw แล้วแหละ รู้สึกว่าเสียเวลามาก เรียบร้อย ซี พี ยู ซี พี ยู ไอ เจ็ด ปิด นี่ แล้วก็ ซี พี ยู Cooling เอ้าอันนี้มีแล้วนี่ ทำไมอ่ะ ก็คือแม่งมีฮะไอ้ซอฟต์แวร์อยู่แล้วสแกนไวรัส แต่ว่าก็ยังเอามาล้านนะฮะ สงสัยอยากเสียตังค์ในหมอเนี่ย ถ้ามีตังค์น่าจะแถม heatsink ไปเลย เพราะว่า heatsink มันกากมากบอกตรง incomplete case โอเค ระหว่างที่ restart แล้วก็ปิดคอม อยากจะมีงานใหญ่เข้ามาแล้วนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเริ่มน่าเบื่อเกินไปแล้ว อือฮึเรียบร้อย clean file อัปเกรด ซี พี ยู เตรียมส่งเฮ้ย วันนี้งานน้อยวะเนี่ย เครื่องนี้แรมใช่ไหมโอเค เครื่องนี้ก็คือต้องใส่แรมให้เขานะฮะ อัปเกรดที่เพื่อที่จะได้เล่นเกม Joy of Flight ฝุ่นเคลอะแบบนี้ก็ต้องเป่า ก็ต้องมาลำบากช่าง โอเค ฝุ่นออกเรียบร้อยใหม่กิ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดตั้ง ยู เอส บี นี่ แล้วก็เปิดไปเลย แล้วก็ระหว่างนั้นก็ใส่เคสฮะคันจมูก คันจมูก บริการลูกค้าเป็นเลิศ ลูกค้ารักลูกค้าก็จะกลับมาเองนะฮะ โอ้โห สามร้อยหกสิบเอ็ดไฟล์ ไม่เป็นไร ซัดเลย เก็บตังค์นะ ห้าดาวอยู่แล้วครับ ห้าดาวแน่นอน ห้าดาวแน่นอน มีงานใหม่มาสามงาน ให้ประเมินสถานการณ์นะฮะ แล้วก็สั่งมาว่ามันพังอะไร อัปเกรดอัปเกรดกราฟิกการ์ดหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์งบสี่ร้อย เราจะซื้อ เขาใช้หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์อยู่ใช่ปะ อันนี้น่าจะ work accept รับงานไปก่อนครับ อัปเกรดแรมแปดจิก ADATA เขาอยากใช้ ADATA นะ Memory ADATA มันพัง ต้องเอามาดูก่อนแล้วกัน ผมไม่อยากจะเสี่ยงจะสั่งอะไรมามั่วๆนะฮะ เรียบร้อย สั่งของเรียบร้อย สั่งของแล้วก็จบวันไปเลยสิครับ end day เดี๋ยวเอานี่ก่อน เอาอีกสองเครื่องนี้ก่อนแล้วกัน ไองานง่ายเนี่ย อันนี้อัปเกรดกราฟิกการ์ด เอ้า the fuck งง ทำไมมาเปิดด้านหลังเนี่ย เคสนี้มันยังไงกันเนี่ย อีหยังวะ ปึ๊บนี่ ด้านหน้ามันอยู่ตรงนี้ มันกลับกัน กราฟิกการ์ดมันอยู่ไหนเนี่ย กราฟิกการ์ดเก้าแปดศูนย์ใช่ไหมที่เราสั่งมานี่ เบอร์เริ่ม เบอร์เริ่ม คอมลูกค้ามีฝุ่น เราก็ต้องปัดเป่าให้นิดนึง เรียบร้อยไหมกิฟนะฮะ กดเลยแล้วกัน สแกนไปแล้วให้ด้วย ยุ่งยาก ยุ่งยาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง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  ลืมไปนี่ ลืมปิด สล็อตการ์ดจอ แล้ว complete case ไปเลย ป๊าบ เรียบร้อย แต่ว่าทำไมมันเปิดไม่ติดวะ อ๋อ ไม่ได้เปิด <laughs> ยังไม่ได้เสียบการ์ดจอ ยังไม่ได้เสียบไฟพ่วง ก็เอาไปเรื่อยอ่ะ ก็ลืมไปเรื่อยอ่ะ ไม่ได้เล่นมาสองสามวันแล้วแบบลืมไปเรื่อยนะ โอเค กดเปิดไปเลย ยู เอส บี เสียบแล้ว ป๊าบ ลงสแกนไวรัสเรียบร้อย เอ้า เฮ้ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย หลงไปยกเฉย เรียบร้อยลงสแกนไวรัสนะ โอเค เราก็จะไปเอาดูเครื่องอื่นกัน ไอ้นี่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 ไม่หลงกลเว้ย อัปเกรดแรม ไอ้นี่ไม่มีฝุ่นนะฮะ เดี๋ยว ขออนุญาตปรับมุมกล้อง A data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  มันอยากได้แรม A data มากนะ เพราะว่ามันเขาชอบนะ ลูกค้ามันชอบ แล้วก็สแกนไวรัส ปึ๊บ ไอ้เครื่องนี้เรียบร้อย อันนี้ประกอบเคสเรียบร้อย ไอ้นี่ลงสแกนไวรัส อย่าลืมนะ อย่าลืมเลย เตรียมส่งปะเนี่ย โอ้สามร้อยไฟล์ พูดเป็นเล่น ถอด ยู เอส บี แป๊บ แล้วก็เอามานี่ แล้ว อืม ไอ้นี่ตัวปัญหาเลย Try turning the power and see what happen ดูสิ มันแจ้งว่ายังไงกัน Error ซี พี ยู No ซี พี ยู found มันบอกว่ามันไม่เจอ ซี พี ยู อ่ะ ต้องสอด ซี พี ยู มาดู แป๊บนึง ขอเช็คเครื่องนี้ก่อน เคลียร์งานให้มันหมดก่อน อือฮึ ไอ้นี่ไม่มีไวรัส shutdown ปิด เตรียมส่งงาน แล้วเราก็มาเช็คสต็อกของดูซิว่าเรามีอะไรบ้าง อืม เฮ้ย อันนี้มันของเครื่องนี้ปะ สักครู่ผมขอใส่กลับก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันจะหลงนะ ผมว่าจะเคลียร์สต็อกของนิดนึง นี่ ซี พี ยู ไอ้นี่คือ เป็นของมือสองนะฮะ ขอขายแล้วกัน ขายแม่งหมดเลย ขายแล้วกัน ไม่อยากใช้ของมือสองนะฮะ มันในรีวิวไม่ค่อยดีอะ ขายเอาเงินดีกว่า อุ้ย เซลไปหมดเลยแล้วกัน ลก จริงๆได้ยินคร่าวๆว่ามันน่าจะมีไอ้ เอ้เขาเรียกว่าเว็บขายของมือสองนะฮะ แต่ว่า อย่าพึ่ง มันยังไม่ มันยังไม่ปลดล็อกมาให้เราหรือเปล่า หรือมันต้องซื้อก็ไม่รู้นะ ซี พี ยู นี่ไง ซี พี ยู broken แสดงว่า ไอ้หนุ่มคนนี้ ซี พี ยู พังนะฮะ ซี พี ยู เขาเป็น Ryzen อะไรนะ โอ๊ย ลืม ซี พี ยู เขาเป็น Ryzen ห้า Quad Core นะ Ryzen ห้า Quad Core นี่ แอดมา ลองเคลียร์ของเก่าไปของพังนะฮะ นี่ โอเค งานพรุ่งนี้ก็ประมาณนี้ เอ้ย ไม่ใช่ งานวันนี้ เฮ้ย ลืมอ่านไปเลยว่ามัน มันบอกว่าอะไรวะ อืม ใส่ไม่คุ้มมั้งฮะ เพราะมันคนละเจนกัน คิดว่า ไอ้นี่คืออะไรวะ ยังไม่ประกอบ ยัง <laughs> ไม่ประกอบเคสอ่ะ เอานี่ไงแล้วไปไม่เลย ส่งเป็นโครงไปเลยดิ ปั๊บ โอ้ ตอนนี้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย ยี่สิบห้า ดอลลาร์แล้วนะ โอเค ไอ้เพิ่งไปส่งก่อนแล้วเก็บเงินก่อน แล้วก็ไปเช็คงานพรุ่งนี้กัน เอ้า อ๋อ <laughs> ผมลืมอ่านไม่ละเอียดนะ เอาหนึ่งดาวไป เขาบอกว่า อืม มันเกินงบนะ โอเค เดี๋ยวเอาไปปรับปรุงแล้วกัน ไอ้นี่คืออะไรเนี่ย อ๋อ มันต้องสี่ดาวเขาจะรับได้ รีเจ็คไปก่อนแล้วกันนะ เลเวลยังไม่ถึงนะ แรมสิบหกจิก แรมสิบหกจิก เอา เอาสีแดงไปเลยแล้วกัน เอาแบบเร็วสุดๆไปเลย นี่ อันนี้ accept นะฮะ ไอ้นี่ ไม่รู้ว่าไหนพังแต่ว่ารับมาก่อนแล้วกัน เอามาดูอาการว่าอะไรมันพังนะ โอเค เอ้ย ยังไม่สั่ง สั่งของดีกว่า ผมต้องซื้อนี่ด้วย Part Ranking นะฮะ ขอซื้อ Quick School ทู ไปด้วยแล้วกัน รู้สึกว่าขี้เกียจมาก สองพันเก้า อือหือ เป็นหนี้หนึ่งพัน <laughs> ไอ้เหี้ย ยิ่งสร้างยิ่งเป็นหนี้ ยิ่งซ่อมยิ่งเป็นหนี้ โอ้ เราต้องไม่ซื้ออะไรมั่วซั่วนะ เพราะว่าเนี่ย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  มันเริ่มมีให้จ่ายแล้ว ทีมกรุ๊ป ทีมกรุ๊ป ไอ้นี่ ซี พี ยู พังเลย สักครู่ ใส่ ซี พี ยู ให้เขาก่อนแล้วกัน อัพ หลงหลงลืมลืมนะ ไม่ได้เล่นแบบวันสองวันแล้ว เดี๋ยวสแกนไปให้เขาด้วย อื้อหือ ยิ่งเล่นนานมันยิ่งยุ่งยากว่ะ ไอเนี้ยแค่เพิ่งนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยเนี่ย ยังผ่านไปไม่กี่วันก็ยังแบบ ยุ่งยากแล้วอะ ไอเครื่องนี้อะไรนะ อัปเกรดแรม เอาอัปเกรด ซี พี ยู ด้วย เพิ่งรู้ ไอ เจ็ด เขาใช้ หกพันห้าร้อย เอาไป หกพันเจ็ดร้อย โอเค โอเค อันนี้คือยังไม่เสร็จนะฮะ ลืมอะไรปะโถ ลืมอะไรได้ไงวะ งั้นเครื่องนี้ยกไปไว้ก่อน แสดงว่าวันนี้น่าจะได้ซ่อมแค่เครื่องเดียวนะเนี่ย เพราะว่าอะไรไม่ครบ เครื่องนี้ไม่มีแล้ว เครื่องนี้เตรียมส่งครับ เก็บเงินก่อน เครื่องนี้ เครื่องนี้ก็คือ เอช ดี ดี พัง แต่ไม่ทราบว่า อุ้ย โคตรเร็วอ่ะ Quick Screw โคตรเร็วอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าไอ้ไหนเป็นพังกันแน่นะ มันมีสองอันนะ ก็เลยยังไม่ซื้อมั่วๆซั่วๆมา ไอ้ห้าร้อยจิกพัง ไอ้ห้าร้อยจิกพังนะ ไอ้นี่ งั้นยกไปไว้ตรงนี้ ก็คืออัปเกรด ซี พี ยู เราต้องไปซื้อ storage ไอ้ห้าร้อยจิกใช่ไหม เราซื้อไอ้นี่เลย ห้าร้อยจิกพัง อืม เรียบร้อย งานวันนี้น่าจะประมาณนี้ เก็บเงินแล้วใช่ป่ะอันนี้ ไอ้นี่รอของพรุ่งนี้ ไอ้นี่รอของพรุ่งนี้ ไอ้นี่รอของ โอ้ยพรุ่งนี้งานยุ่งกันเนี่ย ดูสิ มีสามงานมา ไอ้นี่เลเวลสี่ยังไม่ถึงครับ reject ไปก่อน ปฏิเสธไปก่อนนะ accept ไอ้นี่ก็ต้องมา ทรี ดี Mark Score โอเคนะของมีเท่านี้ปะวะ ส่งพรุ่งนี้นะ อีกสองเครื่องก็คือมันต้องมาประเมินก่อนนะครับ มันต้องไปลงซอฟต์แวร์ก่อนว่า ซอฟต์แวร์ชิ้นเนี้ยมันประมาณคะแนน ranking ประมาณเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ย เราไม่สามารถคำนวณด้วยตัวเองได้นะ ไม่มันจะเปลืองงบเปล่าๆ ไอ้นี่ครับ เค ซี พี ยู ได้ปะเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ ผมหลงมั่วๆไปแล้วว่ะ มันอยู่ด้านหลัง นี่ ยี่ห้อเดียวกัน มันจะเฟี้ยวขึ้น ดูซิมีเวลาว้าว เครื่องนี้สงสัยต้องลง Windows ใหม่ด้วย เพราะว่ามันช้าๆนะฮะ ไอ้เครื่องนี้อะไรนะ อัปเกรด ซี พี ยู แต่แรมเนี่ยเราใส่ไปแล้วหรือเปล่า เอ้ย แรมมันก็ยังไม่ได้ใส่ แรมก็ยังไม่เปลี่ยนนะ ไอ้นี่ที่เราสั่งมา อัปเกรดแรม อัปเกรด ซี พี ยู ปั๊บ ใส่ซิลิโคนอย่าลืมนะ ไม่งั้นเอาดึงดาวไปแดกนะ ซี พี ยู cooling โอเค เคเบิล ปั๊บ แล้วก็นี่ ถอดแรมก่อน โอเค เปิดไปเลย แล้วก็อย่าลืมลงสแกนไวรัสด้วย ไอ้เครื่องนี้ไม่น่ามีไวรัสปะวะ เพราะว่ามันเพิ่งลง Windows ใหม่ ไม่แต่ไม่รู้ว่ามันมีสองลูก ลงไว้ก่อน Quick Screw แบบ แม่งโคตรดีอ่ะ ของโคตรดีอ่ะ คือกดแล้วมันแบบนะ มันหมุนให้เองเลยอ่ะ อันนี้เรียบร้อย เอาไว้เตรียมส่ง แล้วก็ยกเครื่องนี้มา เครื่องนี้อัปเกรดอะไรเอ่ย เดี๋ยวสแกนไวรัสเครื่องนี้ก่อนละกัน อือฮึ อุ้ย สี่ร้อยไฟล์เรียบร้อย นี่เตรียมส่ง แล้วก็ยกอีกเครื่องหนึ่งมา เครื่องนี้สงสัยมัน ไอ้สองเครื่องนี้สงสัยมันต้อง มันต้องประเมินอาการก่อน อีกเครื่องนี้ก็ฝุ่นเคลอะเลย ขอเป่าฝุ่นแล้วกัน ขอเป่าฝุ่นแต่ว่าเครื่องนี้ต้องมาลงโปรแกรม เออที่ผมทำไป part ที่แล้วเมื่อเอก็คือ ไปตรวจสอบที่ว่าอยู่คอมเรามันมันได้แต่ว่ามันยุ่งยากนะ มันค่อนข้างที่ยุ่งยากเพราะว่าเรามาลงในเครื่องเขาแล้วก็มาดูสเปคเครื่องเขาเลยดีกว่า น่าจะดีกว่านะคิดว่า แล้วก็เป่า โอเคใหม่เอี่ยม ใส่ ยู เอส บี ลงวีนะฮะ อันนี้ก็ต้อง restart ก่อน เดี๋ยวขอเก็บตังค์ไอ้ไอ้สองเครื่องแรกนี่ก่อนแล้วกัน collect ไปห้าดาว เอาไปห้าดาว งานของเราก็จะเหลือสองงานนะฮะ งานที่ต้องเกม A School of Hope Recommend Spec นี่ปะ Recommend Spec ก็คือหนึ่งเราใช้นี่หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะฮะ เอาวันนี้ โอเค เครื่องนี้ก็คือผ่านเตรียม ไอ้เครื่องนี้ run ทรี ดี Mark อัน ทรี ดี Mark เราต้องต้องใช้โปรแกรมนี้ อุ้ยค่อนข้างที่จะเสียเวลาอยู่นะเนี่ย เครื่องนี้ถอดไปเลยกันไม่ต้องเอาไว้ ถอดการ์ดจอเลยเลย พรุ่งนี้มาจะได้ใส่เลยแล้วกัน อุ้ย นี่เหลือสามร้อยแล้วเว้ย หาเงินปลดหนี้ จริงๆมันต้องลงเครื่องผมปะวะ เริ่มหลอนแล้ว นี่ต้องลงที่ของเรา มันต้องลง part ranking นะ นี่มันต้องเปิดควบคู่กันอย่างนี้เว้ย ไอคนนี้อยากได้สองพันสี่ร้อยสี่อุ้ย ดูสเปคสิ เราจะดูหลักๆอยู่ที่ ซี พี ยู แล้วก็การ์ดจอนะฮะ สองพันสี่ร้อย อันนี้ ไอ ห้า หกหกศูนย์ศูนย์ เก้าหกศูนย์ มันก็สองพันหกร้อยแล้วเปล่าวะ อัปเกรดแรม แล้วก็ ซี พี ยู ให้เขานะ ก็คือเครื่องนี้ก็คือแรมเป็น สิบหกจิก เอา G Skill ดำแล้วกัน สิบหกจิก แล้วก็ ซี พี ยู ไอ ห้า พอแล้วฮะ แค่นี้ก็ได้เต็มแล้วมั้ง อันนี้ก็ อันนี้ซื้ออย่างวะเนี่ย อ๋อ อันนี้สั่งแล้ว ปั๊บปั๊บสั่ง คอมพรุ่งนี้ เอาเป็นแรมแปดจิก แล้วก็ ไอ ห้า หกสี่ศูนย์ศูนย์ งบ สามร้อย ไม่ใช่ ไม่ใช่ของมือสองนะ อันนี้ก็เท่าไหร่ ร้อยหกห้าละ แล้วก็แรม แรม สิบหกจิก โอเค น่าจะ work เครื่องนี้ง่ายๆ เครื่องนี้ เครื่องนี้ ทรี ดี Mark Score สี่พันเจ็ดร้อยเก้า นะฮะ งบพันหนึ่ง ผมว่าต้องเอา ไอ เจ็ด หกพันเจ็ด ไอ เจ็ด หกพันเจ็ดร้อย เค อุ้ย แต่ว่ามันยังไม่ถึงรีวิวเรานี่หว่า ปั๊บ reject ก่อนแล้วกัน อย่าพึ่ง อัปเกรดกราฟิกการ์ด กราฟิกการ์ดเขาใช้ สองเก้าศูนย์ กราฟิกการ์ดเป็น สองเก้าศูนย์ เอ เก้าแปดศูนย์ Ti แล้วกัน เอานี้ดีกว่า ถูกถูกกว่าเยอะนะ accept มาก่อนแล้วกันนะ แล้วก็แรม สิบหก จิก เอาแรมเทพๆไปเลยแล้วกัน G Skill สอง โอเค buy now ส่งพรุ่งนี้ จริงๆ เป็นหนี้พันห้าโอเค มาซ่อมเครื่องนี้ก่อนเลยแล้วกัน เครื่องนี้ก็คือ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ เนาะ ต้องเอาอันนี้ก่อน ไม่พอนะ มัน มันไม่พอ มันไม่พอ แล้วก็ pc part ใส่ตรงนี้ รู้สึกว่าวันนี้จบแล้ว ผมก็น่าจะปิด part นะ เพราะว่ามันรู้สึกมันงานเยอะเยอะยุ่งยุ่ง นี่ คอมพวกนี้แม่งยุ่งจัดเลย ไอ้นี่ ไอ้นี่เราเปลี่ยนแรมให้มัน ไอ้นี่เราเปลี่ยนแรม เป็น G Skill ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็รันเลยใช่ไหม เดี๋ยวลงลงก่อน ลง ที ดี Mark ให้มันก่อน ให้ลูกค้าก่อน ไอ้เครื่องนี้มันอะไรนะ อ๋อ ยังไม่ได้เสียบนี่แน่เลย โอ้โห หลงลืมไว้วันนี้ เป็นยังไงวะ ภาพแล้วก็เปิดไปเลย เราก็สแกนไวรัสให้ก่อนแล้วกัน หืม เอาเรื่องอันนี้ วันนี้แม่งยุ่งยุ่ง ก็คือเครื่องนี้ วันทีดีมาร์ค อันนี้นานนะ โคตรจะนานเลย ปึ๊บ อันนี้ไม่มี เรียบร้อยเตรียมส่งเครื่องนี้ แล้วก็เครื่องนี้ เครื่องนี้เขาทำอะไรนะ กราฟิกการ์ด แล้วก็แรมสิบหก ไอเนี่ยด้านหน้าด้านหลังวะเนี่ย นี่ไง ด้านหน้า จะหันด้านหลังมาทำไมเนี่ย ไอนี่กราฟิกการ์ดเราใช้ เก้าแปดศูนย์ นะ โอ้เบลเลอร์เทอร์เลยอะ แล้วก็เคเบิล อย่าลืมต่อเด็ดขาด แล้วก็แรมใช่ไหมเครื่องนี้ remove สองสล็อตนะฮะ Memory อุ้ย ทำไมสั่งมาสี่อันเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ส่งมาสี่ โอเค ใช่ โอเค เปิดเลยแล้วกัน อย่าลืมสแกนไวรัสเด้อ นี่เครื่องนี้เอาจะทีเรียบร้อยปะเนี่ย เรียบร้อย แต่ว่าต้องเหลือสแกนไวรัสนะ ต้องใส่อันนี้ด้วย อย่าลืม เดี๋ยวลูกค้าบ่น ไอคนในเกมนี้แม่งยิ่งชอบบ่นมาก restart โอเค อืม มันยังไม่ถึงว่ะ เคลียร์ละ ไอเครื่องนี้แม่งเป็นปัญหาปัญหา ผมสะเพาเองแล้วมั้งเอ้ย มีโตด้าทูด้วย โอเค เครื่องนี้เรียบร้อย เตรียมส่ง ปึ๊บ ไอเครื่องนี้แม่งปัญหาปัญหา เหลืองบสองร้อยหกสิบ ผมซื้อ ไอ เจ็ด ให้มันแล้วแหละ นี่ เท่าไหร่นะ เหลือไอ้สองร้อยสี่สิบ งบเครื่องนี้มันเหลือ สองร้อยหกสิบ เออได้ ไอ้เครื่องปัญหาตัวเจ้าปัญหานี่ช่างมัน ไอ้คนนี้สิบหก อัพ อัปเกรดแรมแปดจิก เดี๋ยวกูซื้อมาสิบหกจิกเลย ช่างเถอะ <laughs> อย่างหลอน ไอ้นี่ ปิดเข้าไปแล้วก็ มี memory เหลือหกสิบห้าเหรียญ เออ แสดงว่าเราใส่เพิ่มไม่ได้ละ เราใส่แถมมันไม่ได้ละ เราเอาไว้ทำงานหน้าดีกว่าถ้างั้น ซี พี ยู cooling cable โอเค อื้อหือ บัว เวียนหัวเว้ย ไอเครื่องเจ้าปัญหานี้ชัตดาวน์ก่อน อือฮึ ผมยังไม่คล่องไอ้พวกทำไอ้อันนี้ว่ะ เขาเรียกอะไรอะ ที่ว่ามันจัดจัดแรงอะที่ว่ารันทีดีอะ ไม่คล่องไม่คล่องเครื่องนี้แม่งค้างมาสามวันละ เป็นหนี้พันห้า <laughs> ไอ้เหี้ยยิ่งซ่อมยิ่งจน อืม รอเครื่องนี้เสร็จน่าจะ จบวันละ เพราะว่า อัดแม่งมานานแล้วเนี่ย ไม่มีนะฮะ ออมพีทเคสไป ส่งงาน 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 collect big thanks bro โอเคงั้นวันนี้พอแค่นี้แล้วกันครับ part สามก็จะพอแค่นี้เพราะว่า วันนี้แบบหัวหมุน ไม่ได้เล่นนานหรือฟื้นนานนานใช้เวลารื้อฟื้นนานหน่อย แม่งก่อนจะเช็คงาน เช็ค โอ้ลืม ลืมอะไร ลืมนั่นลืมนี่ โอ้โห หัวปั่นหมดครับ ถ้ากดไลค์ เอยถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เจอกันวันหน้า เจอกันครับผม